อันดับแรกก็ต้อง ปิดไฟให้หมด โอ้ปิดล็อกตัวเอง โอเคแป๊บแป๊บ ขอไล่ปิดต่างก่อน โอเคปิดหมดแล้ว เดี๋ยวเชิญน้องออฟ นี่มัน เอา อ๋อพี่เอ็ม มาเกิดบ้านโจรซะแล้วมั้งเนี่ยไม่มีอะไรให้เลย
ทำไมกะ
โล่งโจ้งจ้า
พี่เป็นโจรมันก็ไม่มีอะไรไม่ใช่เหรอ
คือมันควรจะขโมยมาไว้ของตัวเองที่ไม่ใช่ว่าโดนขโมย โดนขโมยเฮ้ย
ขโมยโดนขโมย
ขโมยโดนขโมย
พี่ไปเกิดที่เดิมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไม่คนละที่กัน
เดี๋ยวไม่ใช่เงาไปอยู่กลางป่าอีกล่ะ เซิร์ฟใหม่หรือเซิร์ฟเก่า
เซิร์ฟเดิมนี่แหละ ออฟอยู่ตรงไหน
กำลังโหลด
อ๋อพี่รู้แล้วพี่มาเกิดบ้านที่ออฟเกิดแน่เลย
แต่น่าจะเป็นเซิร์ฟเดิมหรือเปล่า
พี่มาเกิดบ้านที่ออฟเกิดเพราะว่าของมันหายหมดเลย
เหรอ ที่มีทีวีกับโซฟาสามอันใช่ไหม อันนั้นน่ะบ้านเดียวกันเลย
แล้วตอนนี้ออฟไปอยู่บ้านไหน
แล้วเราก็อยู่กลางป่า ที่เดิมมีกระทะมีอะไรเยอะ
กลางป่าตรงไหนอ๋อออฟยังไม่ตาย
ต้องเรียกว่า ลงมาเลยอะเพราะว่าเราเดินอ้อมแบบ ถ้าเรียกอะนะแบบ
งั้นน้องออฟเดิน
ล่างซ้ายอะคือนั้นเดี๋ยวงับเดินไปหาพี่เอก็ได้
ย้อนกลับมาเออย้อนกลับมาหาเดี๋ยวพี่
แต่ว่าซอมบี้มันอยู่ในป่า เดี๋ยวต้องลองพาไป เพราะว่านอกบ้านก็ซอมบี้เยอะ
แต่มีซอมบี้อยู่หน้าบ้านพี่นะเต็มเลยไม่รู้กี่ตัวแต่เสียงเดินไปเดินมาดังอยู่ แล้วพี่ก็ไม่มีอะไรนอกจากตัวและเสื้อผ้า
อืม
เฮ้ย
พอมาแล้ว
เอ้า ผีตายแล้วเหรอเออพี่มาพอดีแล้วออกมาไอ้เสื้อเหลืองนี่ใครดิ
อืม
มีอะไรให้
จริงๆมันใส่ชุดนักเรียนเลย
มีอะไรให้ใช้ไหมอ่ะ
ไม่มี
เฮ้ยเปิดไฟทำไมเราปิด
<laughs> ไม่
อยู่อย่างเงียบ
นี่ไงของเยอะ
ๆทั้งตัวออฟมีแค่นี้
มีผ้าที่เปื้อนอยู่7 อัน
เอาไปล้างสิเอาไปล้าง
นี่ แมป
เออ
มอฟฟิน
เฮ้ยออฟเจอแบบด้วยเหรอ
เกง อืม อันนี้ที่คีบกางเกง ถ้วย ที่เช็ดตัว ผ้านี้เดี๋ยวค่อยไปล้างถุงเท้าช้อน
เอาช้อน
แทงท็อป
เป็นอาวุธได้ไหม
Wash yourself
เปิดแล้วจะเป็นยังไงเอ้ยพี่ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าเปิดได้ด้วย มาตกใจคิดว่ามะนาวหาย
มะนาวพี่ก็ยัดพวกของไว้ข้างในแล้วก็ตั้งอ่ะ
เออ แล้วใครเขากินมะนาวร้อนกันเฮ้ย
อ๋องอมหิวน้ำนี่นะ แล้วก็หิวอาหารด้วยมีอาหารกระป๋องแค่อันเดียวเอง ฟุตค็อกเทล
เปิดได้ปะล่ะ
เปิดได้ดริง
มีที่เปิดอ่ะ
มี จะเปิดให้ก็ได้หว่า
มีการเปิดให้
Open
ควรปรุงให้สุกก่อนกิน
เอาไว้ในนี้แล้วกันเอาไว้ในไมโครเวฟ
แต่อันนี้มันบอกว่า กินได้เลยกินทั้งหมดแต่กินมะนาวสดเลยหิว
ทำไมไม่เวฟล่ะ300 องศา15 นาที ดูซิจะเป็นไงเอามันยังต้มไม่สุกเลยพี่เอาไปแหละ
เฮ้ย เราต้มได้ด้วยเหรอ
ก็เอาไปเผาให้มันร้อนอะไรเงี้ย
อาหารกระป๋องกินได้เลยไม่ใช่หรอ
ไม่รู้พี่จะกินร้อนๆหรือกินจืดล่ะ
แหม คำนึงถึงความอร่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ใช่ไหม <laughs> ตายอยู่แล้วเลย เราก็ต้องกินเลย medical check
เฮียเริ่มเบื่อแล้วอะ เบื่อทำไมล่ะลูกเพิ่งตายมานะเออ
งับเช็คพี่แอร์ได้ด้วยมี trade ได้ด้วย
เสียงติ้งนี่คืออะไร
มันหมดเวลาเฉยๆ แต่ยังคุกไม่เสร็จเลย เพิ่มต่อแล้วกัน
เสื้อนี้เปียกนานจังระหว่างรอเดี๋ยวเปิดทีวีก่อนก็ได้มี skill
อืม
Living
ใกล้หมดแล้ว ใกล้จะไหม้แล้ว
รู้ได้ไงไหม้ได้ด้วยเหรอ
ไหม้แล้ว <laughs> มันเขียนว่า burning ต้องหยิบออกมาก่อนที่มันจะไหม้
เออจริงด้วย
งับหยิบมาแล้ว พี่ไอก็กินอาหารกระป๋องไปแล้วกัน
อ้าวแล้วพี่แอลสัตว์ทอดเนื้อปิ้งไว้
<laughs> ทำไมงับได้ fishing เพิ่มมางับไม่ได้ดูทีวี What
เออก็พี่แอลเปิดไว้ไงถ้าตัวหนังสือขึ้นก็ได้ไม่เป็นไรเออพี่แอลได้ตกปลาด้วย
อืม เนี่ยมีเสื้อแจ็คเก็ตอยู่เนี่ย บ้านบ้านนี้ไม่มีที่นั่นเหรอเนี่ย
อ๋อ มันอันนี้
ตากแห้ง
ก็วางทิ้งไว้กับพื้นเฉยเดี๋ยวมันก็แห้งพี่แอลก็วางไว้น่ะรอแห้ง
นี่ไงยัง Dirty Bandage อยู่เลย
จากกัน ตากที่พื้นไหม พี่แอลใช้
ล้างเสื้อดีกว่า
ช้อนในการจ้วงแทง เพื่อ
ถ้าห้างออกก็เปื้อนเลือด
เฮ้ยออฟพี่แอถามเลยเราสามารถเอาเสื้อคลุมเนี่ยไปอบในเตาอบได้ไหมมันก็ได้สุกเร็วๆ
ถ้าพี่ไออยากจะอบมันนะลองดูสิ หวังว่าบ้านยังไม่เผาอะนะ
โอโจ โอโจเป็นไงเฮ้ย
ลองดูก็ได้
ช้อนนี่มันก็ใช้ได้นะเนี่ยดูดูโอโจ
ช้อนอะไรก็ใช้ได้
เห็นไหมโอโจ
ถ้างั้นเราเอาเสื้อเอาไปปิ้งเลยแล้วกัน แบ็กกี้จีน นี่ไงเอาเสื้อนี้ยัดเข้าไปก็ได้หว่า
ชี
เนี่ยเสื้อนักเรียนครับเนี่ย มีรอยอะไรอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้
แล้วทำไมเราต้องใส่กางเกงสีเดียวกันด้วย เป็นพี่สีดำออฟสีขาว คนละคณะ
50 องศาแล้วกัน 5 นาทีให้ดูซิจะเป็นไง
อ๋อตั้งค่าได้เออพี่อย่าเพิ่งรู้นะเนี่ย
อ้าวดับไปแล้ว
พี่กด
พี่ให้กดปิดเหรอ
มือโดนจะกดตั้งค่าแล้วมันก็ไปปิดดับปุ๊บเลย เอ้าทีวีไม่มีอะไรให้ดูแล้วอะ
ทำไมเสื้ออ่ะมีรูด้วยวัด
ไปโดนผีอันนี้มา
ก็ไม่ได้โดน แต่เสื้อไม่เห็นแห้งเลย
เสื้อไม่แห้งอะ
อืม
ก็เสื้อเปียกอยู่เลย
เสื้อไม่ร้อนด้วยซ้ำไป
เดี๋ยวใช้ช้อนในการ ฆาตกรรมผี อ๋อโช เฮ้ยตกใจ นี่ใครจะฆ่าใครเนี่ย
วัด เกิดอะไรขึ้น
ด้วยความตกใจนี้ เลยไม่ได้ใช้ช้อนเลย โถเอ้ย
เห็นแล้วตัว กี่ตัวน่ะสองตัว
ใส่แบบเปียกๆนี่แหละ
เดี๋ยวล่อมาแล้วกัน น่าจะเข้ามาในบ้านจะให้มันเข้ามาในบ้านหรือว่าเข้าข้างนอกอยู่ดี
ก็สู้ข้างนอกไปเลยเข้ามาในบ้านทำไมเลอะบ้านปะโถเอ้ย
อืม
แล้วทำไมฉีกกางเกงยีนอะไรเนี่ย งงเลย
แน่แหละว่า skill panic ฆ่าไปแบบฆ่าแบบไม่เลือกหน้าด้วยนะ
เย้ย โตใจหมด
<laughs> นึกว่าซอมบี้เดินออกมา
จะฆ่าพี่แอนแล้ว พี่แอนมีจะช้อนยังจะทำร้ายกันได้
อืม ฮยา สวบ ได้แว่นตาแล้ว มีนั่นอีกตัวหนึ่ง
โอ้หลังบ้านมี2ตัวอ๋อจะเพิ่งไปเรียกมาพี่ขอดูถังขยะก่อน
มีอีกเหรอ
พี่เจอถุงขยะ
เงาว่าพี่เอ็น <laughs> ถือไว้นั่นแหละ
ได้ถุงขยะเลย
<laughs> นักถือของ เงาตัวนี้แล้วกัน
โอ้ยแล้วมันมาลุมอ้วอ้ว
ตีไม่ถึง
เหี้ยเกือบตายแล้วล่ะ
เปิด PVP แบบ มีมาอีก
โอ้ยเสื้อคลุมหนังออฟเอาด้วย
อืม
ผมใส่นาฬิกาก่อนนะ โอเค
ลงสิ
เฮ้ย 5 ทุ่มแล้วออฟไปเอาเสื้อคลุมด้วยกระสอบ2ตัวนั้น
ทำไมไม่ล่วง รู้ได้ไงนี่มันเสื้อตำรวจเลย What
เสื้อตำรวจเอามาเอาฆ่าตำรวจนี่นิสัย
อืม
เฮ้ยออฟผีด้านหลังแต่มันไม่เห็นออฟมันเซอร์อยู่
ไม่รู้
ด้านหน้าออฟก็มีตัวหนึ่ง ไปเอาเสื้อก่อนไปเอาเสื้อกระสอบ2ตัวนี้
ไหน
มันอยู่ไกลมันอยู่ไกล
อืม
ไปเอาเสื้อก่อนก็ได้มีเกาะ ใน2ตัวนี้กว่าจะถึงพรุ่งนี้เหอะ
ใส่ leather jacket ก็ได้หว่า
ช้อนอุ้ยเอ้ยช้อนสงสัยช้อนจะสู้ไม่ได้
เกิดอะไรขึ้น อ่า
เอาแล้วยืนนิ่งให้มันกัดด้วย อย่ามาตีพี่นะ
อยู่ใกล้เกิน
โอ้ยตีพี่แล้วป่ะเนี่ย เลือดกระจายเลย
status โอเคไม่โดนอะไรเลยเมื่อกี้โดนกัดไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อสงสัยใส่เสื้อพอดี ไปงั้นกลับบ้านกัน
บอกว่าแผลติดเชื้ออีกชิ
โอ้โหอย่างนั้นนาเรียกว่าไม่โดนกัด ไปอันนี้กัน เข้ามาดิ เข้าบ้านยัง
พี่แอร์เข้าบ้านยัง เออ
เข้ามารอตั้งนาน ซื้อถุงขยะมาทำไมในถุงขยะมีอะไรเดี๋ยว
ถือมาทำไม
อ๋อเอานาฬิกาไปใส่ก็ได้รู้เวลา
นอนไหนอีกล่ะ
พอดีก็ ตื่นเช้าไง
นอนเตียง
หลับไม่ได้ จุดเกิดไม่สามารถเอาสิทธิได้ บาบอ มันบังคับให้เราออกไปที่อื่นครับ
มันก็บอกว่า sleep เฉยๆนี่
ของพี่แอร์ sleep ไม่ได้พี่ต้องไป sleep บ้านอื่น จบกัน
ล่ะมันก็ sleep นี่ได้นี่
ไป พี่แอร์ sleep ไม่ได้ไง หลับไม่ได้
คลิกขวาแล้วก็กดนอนอ่ะมันไม่ขึ้น
นอนไม่ได้มันขึ้นแต่มันเป็นสีแดง
เหรอ
แล้วมันก็บอกว่าคุณไม่ได้อ่อนล้าพอที่จะนอนได้ โอเคป่ะ มันบังคับให้เราไปต่อ
โอ้ก็แค่ไม่ได้ง่วงนี่แหละ
แล้วออฟง่วงไหม
อืมันมีขึ้นให้นอนอยู่
กระทะ ลุยก่อนกระทะ แกไป
<laughs> ไป ไปบ้านนั้นเหรอ
โอ้โหพี่เอย่องอย่างดี
มองไม่เห็น
ออฟเดินไม่ย่องเลย อยู่หลัง จัดการไหม หรือไปเลย ไปเลยก็แล้วกัน
ไปเลย
มืดละ
เรามองไม่เห็น มืด
ทำไมเอามองไม่ อ๋อ พี่แอร์มองคืนได้ งั้นตามพี่แอร์มา พี่เห็นปกติเวียบ
อืม
พี่โจรก็อย่างเงี้ย ทำงานกลางคืน
<laughs> ตีหนึ่ง
กล่องจดหมายนี้ดูยัง
ยัง
ไปเราข้ามไปบ้านนี้กัน
ทำไมพี่แอร์ไปเร็วจริง เออนี่ไง เล็งไว้นี่เอง มีซอมบี้ไหมหนอ for sale
ฟอร์เซลไม่มีอะไรเลย เนี่ยลุยป่าไปเนี่ย
เหรอ
เสียงซอมบี้
อืม
เฮ้ย
อืม
เสียงใครร้อง อุ้ย มีกระเป๋า กระเป๋า ไอ้เจ๊คนนี้มีกระเป๋า
กระเป๋าจริงด้วย ผักผี อันนี้ไม่ใช่ผีผักอันนั้นผักผี
นี่เลย <laughs> รู้จักใช้คำ อันนี้มีนาฬิกาเก่า
อืม ชิ ฟูมอลไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวพี่แบ่งถุงดำให้เอาเปล่า
อืม บ้านหมามีอะไรเปล่า
เอาระวังนะ
มีคนนอนอยู่ตรงการ์เด้น
หลังรั้วมีผีเดินอยู่
ตรงหน้านั้น อืม
รู้ได้ไง
แล้วก็มันนอนอยู่หน้าบ้านนั่นน่ะตัวหนึ่ง
ทำไมพี่ไม่เห็นสักตัวเลย
แล้วก็มีพนักงานก่อสร้างคน
เดี๋ยวพี่จะเช็คหลังบ้านก่อน อ๋อมานี่
เข้าเนี่ย
มานี่ มาเอาของใน warehouse ดีกว่า เนี่ย
ของอะไรใน warehouse
อย่างอาวุธ อาวุธ
มีตัวหนึ่งข้างหน้าพี่เอ๋
เห็นอยู่ นี่ตาแมวนะ นี่แน่
อืม
นี่แน่
ผีหายไปแล้วก็มา ไม่มีอะไรอีก
มีหลังสวนอยู่ตัวหนึ่งนอนอยู่ โอ้เป็น 10เลย
ไหน เข้าบ้านไปก่อนก็ได้ เข้าไปแล้วเหรอ
แล้ว เฮ้ย